พระศาสดาบอกว่ามนุษย์เป็นอันมาก เมื่อถูกภัยจากความกลัวคุกคามแล้ว ก็ถือเอาภูเขาบ้าง ป่าไม้บ้าง สวนป่าศักดิ์สิทธิ์บ้าง ลุกขเจดีย์บ้าง เป็นสรณะ พระองค์ตรัสว่านั่นไม่ใช่สรณะอันเกษม ไม่ใช่ที่พึ่งอันสูงสุด เขาอาศัยที่พึ่งเหล่านั้นแล้ว ไม่สามารถหลุดพ้นจากความทุกข์ทั้งปวงได้ แต่ผู้ใดมายึดถือพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์เป็นที่พึ่ง และรู้อริยสัจ 4 คนนั้นจะหลุดพ้นจากความทุกข์ทั้งปวงได้ครับ ดังนั้นพระศาสดาตรัสรู้มาเพื่อยังสัตว์โลกทั้งหลายให้หลุดพ้นจากนรกกำเนิดเดรัจฉานและเปรตวิสัย หลุดพ้นจากสังสารวัฏเข้าสู่โลกุตระ เข้าสู่มรรคผลนิพพาน ไม่ต้องกลับมาเกิดอีก เพราะการเกิดอีกต้องนำมาสู่ความแก่และความตาย ไม่มีสัตว์ผู้เกิดแล้วต้องการได้ความตาย แบบนี้ไม่มี มีใครบ้างครับอยากตาย อยากป่วย อยากเจ็บ หมูหมากาไก่พวกนี้ก็ไม่อยากตาย เวลาเอามันมาฆ่ามันก็หวงชีวิตของมัน สัตว์ผู้มีการเกิดแล้วจะสะดุ้งกลัวต่อความตายทั้งสิ้น แต่คนที่มีที่พึ่ง มีสรณะแล้ว ก็จะไม่สะดุ้งกลัวต่อความตาย เพราะรู้คติที่ไปของตนเองแล้ว